จ้าปลาหลดนาเด้อจ้าสาวอีสานบ้านทุ่งจะปิ้งปลาหลดนาสู่กินจ้า ปลาหลดนาเขาจะกินกับแก้วกับตำส้มแล้วจ้านี่สาวอีสานจะเอาเกลือ หมักเกลือก่อน แล้วก็จะได้น้ำหีบใส่หีบปิ้งแล้วจ้า ได้กินปิ้งปลาหลดแล้วเพิ่นว่าแซ่บแซ่บค่ะหากินยากปลาหลดนี่ ชุบปีสาวอีสานก็ไม่ได้กินนะจ้ามีปีนี้ ปลาหลดมันหลาย ถือใส่ เดี๋ยวเอาปลาหลดใส่หีบปิ้งปลาหลดสู้กินนะจ้า หลังจากที่เราเอาปลาหลดนะจ้าใส่เกลือแล้วเราก็นำมาปิ้งจ้า นำมาปิ้ง เพื่อให้มันสุกเราก็จะได้ไปกินกับแจ่วกับส้มตำเราเด้อจ้าบายข้าวเหนียวเราอยู่กินแบบง่ายๆจ้า ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งปลาหลดตัวหนึ่งคำหนึ่งก็อิ่มได้แล้วจ้า จ้าปลาหลดที่เขาปิ้งไว้นะจ้าสุกแล้ว เดี๋ยวสาวอีสานที่พากินนะจ้า ปลาขาวนาที่เขาปิ้งไว้สุกแล้วนะจ้า มากินกับปั้นข้าวเหนียวนะจ้าโอ้ยหอมแซ่บค่ะหอมค่ะหอมหลาย ปลาหลดนานะจ้าที่ปิ้งสุกแล้วจ้าเรียบร้อยแล้ว นี่สาวอีสานเชิญพี่น้องเด้อค่ะทั้งไก่ทั้งไก่มากินน้ำกันปั้นข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อจ้ามากินข้าวกับสาวอีสาน ปิ้งปลาหลดน้อยเนาะจ้าเนาะใส่เกลือ อืม แซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย อันนี้เนาะจ้าอันนี้ก็เป็นลาบปลาหลดจ้า นี่ค่ะอืมมันจะแซ่บจ้า อืม พร้อมกับลวกผักเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ ส้มปลาน้อยจ้า ที่แปลงแล้วเนาะจ้าเนาะใส่ข้าวคั่วตะไคร้ใบมะกรูด หอมเลยค่ะ รสเปรี้ยวๆหอมหอมจ้า